ครับ ข้อสรุปใดถูกต้องครับ A และ C เป็นสารเดียวกัน A และ C เป็นสารเดียวกัน เห็นไหม A กับ C จะเป็นสารเดียวกันได้ไหม นะอ้าวเราก็มาดูข้อมูล A กับ C เป็นสารเดียวกันได้ไหม A ผสมกับ C ได้ตะกอนสีขาว เห็นไหม A ผสมกับ C ได้ตะกอนสีขาวแสดงว่าเป็นสารเดียวกันก็ไม่เกิดปฏิกิริยาสิแสดงว่าข้อหนึ่งผิดแล้ว ต่อไปข้อที่สองบอกว่าอะไรครับ B ผสม C ดูดความร้อน เออใช่ไหมล่ะ ดูดความร้อนแสดงว่าอุณหภูมิลดลง B ผสม C ดูดความร้อนแปลว่าอุณหภูมิลดลง B ผสม C เดิมยี่สิบห้าองศากลายเป็นยี่สิบสามองศา ฟังให้ดีนะตรงนี้สำคัญที่สุดเลยแสดงว่ามันดูดความร้อน ระบบดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิก็ลดลง แล้วเกิดปฏิกิริยาเคมีเห็นอีกสังเกตได้คือสาหร่ายมีสีเหลือง นะแสดงว่า B ผสมกับ C นั้นต้องเป็นการดูดความร้อนครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ข้อที่สอง B ผสม C นั้นเป็นการดูดความร้อน ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เห็นไหมครับ แล้ว A ผสม B นั้นไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงจะสรุปไม่ได้ว่าไม่ได้เกิดปฏิกิริยาเคมีมันอาจจะเกิดปฏิกิริยาเคมีกรดบวกเบสได้เกิดบวกน้ำมองไม่เห็น เอากรดไฮโดรคลอริกมาบวกกับกรดมาบวกกับเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์ มาได้โซเดียมคลอไรด์บวกกับน้ำ ก็สาหร่ายก็เป็นสีใสอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงตอบข้อสองครับ นะครับเห็นไหมต้องวิเคราะห์ให้ได้ เอาละครับ ต่อไปนักเรียนดูข้อสอบ โอเน็ต ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่สอบผ่านมาเนี่ยข้อที่สาม พี เอช ของฝนกรด และผลกระทบ ของฝนกรดนะครับที่มีต่อสิ่งแวดล้อมต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง เห็นไหม อ่านโจทย์ ต่อไป ข้อแล้วก็ พี เอช แล้วก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ข้อหนึ่ง พี เอช มากกว่าเจ็ด ผลกระทบ สิ่งก่อสร้างที่ทำด้วยโลหะเสียหายต้นไม้ออกผลช้าเห็นไหมต้นไม้ออกผลช้าถ้าโดนเข้าไปดิมันก็ตายมันจะออกผลช้าได้ไงล่ะ ตอนนี้ นักเรียนต้องมาดูก่อนว่าเฮ้ย พี เอช เป็นยังไง ฝนกรดมันเป็นยังไง และไอ้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร แน่นอนละครับอย่างนี้นะมันน่าออกมากอยู่แล้ว เอาละครับนักเรียนมามาดูครับถ้า พี เอช เท่ากับเจ็ด สาหร่ายเป็นกลาง ถ้า พี เอช น้อยกว่าเจ็ด สารละลายเป็นกรด ถ้า พี เอช มากกว่าเจ็ด สารละลายเป็นเบส ระวังนะเบส ก็รวมด่างด้วย ด่างเนี่ยเป็นสับเซตของเบสด่างทุกตัวต้องเป็นเบสแต่เบสทุกตัวไม่จำเป็นต้องเป็นด่าง นะครับ ตอนนี้ถ้า pH เท่ากับเจ็ดเป็นกลาง pH น้อยกว่าเจ็ดก็เป็นกรด pH มากกว่าเจ็ดก็เป็นเบส เห็นไหม มันชื่อฝนอะไรฝนกรด <laughs> นั่นแหละฝนกรด มันไม่มีฝนกลางนี่มันไม่มีฝนเบสนี่ นะมันเจอแต่ฝนกรด แสดงว่า pH ต้องน้อยกว่าเจ็ด แสดงว่าข้อหนึ่งกับข้อสองนี้ได้ผิดแล้ว ตอนนี้เราก็มาแปลความหมายให้ได้อีกเอาฝนกรด ฝนกรด ก็จะต้องเกิดเป็นกรด เกิดเป็นกรดก็แปลว่าต้องเป็นออกไซด์ของอะโลหะ จำได้ไหม ต้องเป็นออกไซด์ ต้องเป็นออกไซด์ของ อะ โลหะ ต้องเป็นออกไซด์ของอะโลหะ ถ้าเป็นออกไซด์ของโลหะ ผ่านมาแล้ว ในเรื่องธาตุและสารประกอบ มันจะเป็นเบส ถ้าเป็นออกไซด์ของอะโลหะมันจะเป็นกรด ยิ่งเป็นอะโลหะมากที่สุดเท่าไหร่ยิ่งเป็นกรดมากเท่านั้น คาร์บอนไดออกไซด์เห็นไหม ในอากาศมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ฝนตกลงมาฝนตกลงมา ฝนตกลงมาปุ๊บ น้ำไปบวกกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ความดันสูงก็จะกลายเป็นกรดคาร์บอนิก กรดคาร์บอนิกไปทำปฏิกิริยากับ หินปูน เห็นไหม มันก็อาจจะทำให้เกิดหินงอกหินย้อยได้แต่ต้องอยู่ในถ้ำนะอยู่ในถ้ำเป็นออกไซด์ของอะโลหะไปละลายน้ำตัวนี้ก็เกิดเป็นกรด คาร์บอนิก กรดคาร์บอนิก กรดคาร์บอนิกก็มีอยู่ในไหนนะน้ำอัดลมสินะ หรือ อ้าวในอากาศมีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ กำมะถัน แม่เมาะโรงงานไฟฟ้าแม่เมาะ อยู่ลำปาง เห็นไหม ผลิตไฟฟ้าโดยการใช้ถ่านหิน ในถ่านหินนั้นมันมีซัลเฟอร์ เกิดการเผาไหม้ได้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไปรวมกับน้ำฝนที่ตกลงมา มันก็จะกลายเป็น เอส สอง เอส โอ สาม ไม่ต้องไปตกใจนะไฮโดรเจนสองซัลเฟอร์หนึ่งออกซิเจนสองกับหนึ่งเป็นสาม ตัวนี้นักเรียนครับเราเรียกว่ากรด ซัล ฟิล กรดซัลฟิวรัส กรดซัลฟิวรัสไม่ใช่กรดซัลฟิวริกนะกรดซัลฟิวรัส ออกซิเจนน้อย โอเคไหม เป็นกรดอีกแล้วฝนกรดแล้ว ต่อไป ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ในอากาศมีก๊าซออกซิเจนไหมมีอีกเอาไปรวมกับออกซิเจนไปรวมกับออกซิเจน ไปรวมออกซิเจนมันจะได้เป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ครับมันจะได้เป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์เป็นก๊าซซัลเฟอร์ไตรออกไซด์มันจะได้เป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ มันจะได้เป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์เห็นไหมอ้าวการเขียนสมการปฏิกิริยาเคมีต้องทำให้ดุล ซัลเฟอร์หนึ่งซัลเฟอร์หนึ่ง ออกซิเจนสอง ออกซิเจนสองเป็นสี่ตัวนี้เป็นสามทำยังไงเทคนิคการดุลสมการปิดตัวนี้ ปิดเลขสองง่ายๆที่สุดปิดเลขสองเห็นไหม เพราะนั้น กำมะถันหนึ่งกำมะถันหนึ่งออกซิเจนสองกับหนึ่งเป็นสามออกซิเจนสามนะ แล้วนักเรียนเปิดเลขอะไรออกมาเปิดเลขสองออกมาเห็นไหมเอาสองคูณตลอดไม่คูณตัวเปิด เอาสองคูณตลอดไม่คูณตัวเปิดแน่เป็นเทคนิคแล้วเห็นไหมเอาสองคูณตลอดไม่คูณตัวเปิด เพราะฉะนั้นซัลเฟอร์กำมะถัน หนึ่งคูณสองได้สองหนึ่งคูณสองได้สองออกซิเจนสองคูณสองเป็นสี่สี่บวกสองเป็นหกสามคูณสองเป็นหกเห็นไหม ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไปบวกออกซิเจนอากาศได้ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ไปโดน ไปโดนอะไรล่ะไปโดนน้ำฝนที่ตกลงมาอ้าวไปโดนน้ำฝนที่ตกลงมา ไปโดนน้ำก็ไปบวกกับน้ำมันก็เกิดการรวมตัวก็ได้ไฮโดรเจนสองตัว นะซัลเฟอร์หนึ่งอะตอมไฮโดรเจนสองอะตอมซัลเฟอร์หนึ่งอะตอมออกซิเจนสามอะตอมอีกหนึ่งอะตอมเป็นสี่อะตอม ก็เกิดเป็นกรด ซัล ฟิวเกิดเป็นกรดซัลฟิวริกเห็นนะ ออกซิเจนมากอ่านอิก ออกซิเจนมากอ่านอิกออกซิเจนน้อยอ่านอัส ซัลเฟรัส ก็ทำให้เกิดฝนกรด นะแม่เมาะโดนกรดซัลฟูริกเห็นไหมโดนต้นไม้ต้นไม้ตายเอ่อเอ่อสัตว์เลี้ยงโดนน้ำฝนเป็นรูเลยที่ผิวหนังนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ทำให้เกิดฝนกรดได้ นอกจากนี้ฝนกรดยังเกิดจากอะไรอีก มันยังเกิดจาก มันยังเกิดจาก ก๊าซไนโตรเจน ก๊าซในในอากาศมีก๊าซไนโตรเจนไหมล่ะมีเห็นไหมไนโตรเจนไปบวกออกซิเจนได้ไนโตรเจนไดออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์นั้นเป็นสีน้ำตาลแดง สีน้ำตาลแดงสีน้ำตาลแดงอย่าลืมนะ อ้าวไปบวกกับน้ำไปบวกกับน้ำไปบวกกับน้ำครับ ไปบวกกับน้ำ ไปบวกกับน้ำได้อะไรครับ แปลกนะครับ ตัวอื่นได้กรดอย่างเดียวตัวนี้ได้กรดสองตัวเลย เอส เอ็น โอ สอง ไปบวกกับ H N O สาม ครับนักเรียนครับ แปลกนะฮะ ตัวอื่นเขาได้ตัวเดียว ตัวนี้ได้สองตัวเลย ต้อง mark ไว้นะโอ้โหเก่งเก่งเก่งใส่ดอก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 ไว้ห้าร้อยดอกก็ใส่ไว้สองดอกนะดอกเงินก็ดอก ดอกดอกทานตะวันเห็นไหมดอกทานตะวันก็ดอกละสองร้อยห้าสิบอ่ะเพราะนั้นเธอก็ได้แล้วไนโตรเจนหนึ่งไนโตรเจนสอง balance สมการทุกสมการต้องดุลต้องทำให้ดุลดุลก็คือทำจำนวนอะตอมทางซ้ายให้เท่ากับจำนวนอะตอมทางขวา ไนโตรเจนหนึ่งอะตอม ไนโตรเจนหนึ่งกับหนึ่งเป็นสองเพราะนั้นเติมสองเติมข้างหน้าอย่าเติมห้อย เติมข้างหน้าอย่าเติมห้อย นะ